อร่อยยกนิ้ววันนี้ครับผมนิกเล่งหงพาทุกท่านมาอยู่ย่านอ่อนนุชนั่นเองครับที่ย่านอ่อนนุชเนี่ยเขามีร้านเนื้อย่างร้านหนึ่งที่เปิดมาอย่างยาวนานกับร้านลำดวนเนื้อย่างนั่นเองครับผมแต่ว่าเมนูที่มาที่เนี่ยแล้วต้องกินเลยนะเพราะว่าเขาโด่งดังมากๆเลยนั่นก็คือเนื้อย่างกระทะร้อนนั่นเองครับนี่ในนี้เนี่ยก็จะมีเนยมีเนื้อนะฮะที่เป็นสูตรเด็ดของทางร้านนะครับที่ผ่านการหมักนะฮะคือจริงๆไม่ได้มีแค่เนื้ออันนี้อย่างเดียวนะพวกส้มตรงส้มตำพวกลาบเลิบอะไรนี่มีหมดเลยมาที่ร้านแห่งนี้เมนูนี้เนี่ยก็เด็ดเช่นเดียวกันนั่นก็คือเมนูไก่ย่างหอมเจียวนั่นเองนะผู้ชมเอ้ยดูสิที่เด็ดที่ลูกค้าติดอกติดใจเนี่ยก็คือนี่ฮะหอมเจียวนั่นเอง ดีมากเลยอ่ะแล้วเป็นไก่แบบที่หั่นมาแบบไม่ติดกระดูกกินง่ายนุ่ม คือร้านของเขาดีมากเลยนะถึงแม้ว่าเราจะทานอาหารอีสานแต่ว่าเราก็ได้นั่งอยู่ในห้องแอร์นะจ๊ะ นี่ครับท่านผู้ชมได้แล้วฮะนี่เนื้อย่างกระทะร้อนของนิกเดี๋ยวนิกจะกินแบบ original pure ๆก่อนนะ หอมเนยมากตัวที่เขาหมักมามันอยู่ด้านในพอเรากัดเข้าไปปุ๊บเนี่ยน้ำที่อยู่ด้านในมันพุ่งออกมาเนี่ยมันจะมีรสชาติที่แบบโอ้โหมันเข้มข้นมันเป็นแบบกลิ่นของเนื้อที่แบบใครที่ชอบทานเนื้อคุณหมักได้ขนาดนี้คือแบบฟินมากอ่ะแล้วก็ทีเด็ดคือน้ำจิ้มแจ่วเขานั่นเองเป็นแจ่วที่ perfect มากๆ บอกเลยโคตรดีใครที่ชอบทานน้ำซุปแบบแซ่บๆเขามีนี่ด้วยต้มแซ่บเนื้อน่องลายนั่นเองครับท่านผู้ชมครับ โอ้โห นี่มันต้มแซ่บนะเนี่ย รสชาติแบบจัดจ้านแล้ววันนี้เนี่ยได้กินเนื้อย่างดีๆแบบนี้ไปแล้วนะฮะก็ต้องปิดท้ายกับใบชาตราชาตามือนั่นเองนะครับผมทานได้ทั้งร้อนทั้งเย็นนะฮะปิดท้ายมื้ออาหารได้เยี่ยมยอดเลยแหละครับ โอ้โหท่านผู้ชมครับทานแล้วรู้สึกหอมปากหอมคอขึ้นมาทันทีฝากไว้ด้วยครับกับใบชาตราชาตามือนั่นเองนะครับแล้วก็ยังมีขิงผงสำเร็จรูปตราบ้านสมุนไพรด้วยนะครับน้ำขิงเฮียซ้งตีตายหาซื้อได้ที่ Big C Max Value ซี เจ Express แล้วก็ซูเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำทั่วประเทศไทยเลยนะครับซื้อดื่มเองเนี่ยก็ดีต่อสุขภาพนะครับซื้อถวายเป็นน้ำปานะเนี่ยก็ได้บุญอีกด้วยฝากไว้ด้วยกับขิงผงสำเร็จรูปตราบ้านสมุนไพรนะครับและเดี๋ยวสัปดาห์หน้าครับกลับมาติดตามกันต่อนะครับว่าผมนิกเล่งหงจะพาคุณผู้ชมไปอร่อยยกนิ้วที่ไหนกันต่อเจอกันสัปดาห์หน้าจ้า